เนื้อผัดใบยี่หร่านะครับร้อนๆเลยนะครับ ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องนายต้อมเข้าครัวนะครับวันนี้ต้อมว่ามีเมนู เนื้อผัดใบยี่หร่านะครับผม พอดีว่าไปแมคโครมานะครับ ได้เนื้อนะครับเป็นส่วน น่องวัวนะครับก็มีใบยี่หร่านะครับ พริกกระเทียมนะครับต้อมได้โขลกทั้งก้านเลยนะครับหอมดีนะครับ เป็นเมนูอาหารป่านะครับแล้วก็จะมี ซอสฝาเขียวนะครับผม ซีอิ๊วดำนะครับ น้ำปลานะครับผม ซอสน้ำมันหอยนะครับแล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ ตัดหวานนะครับผม เดี๋ยวเราไปลงมือทำเลยนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะไป หั่นเนื้อก่อนนะครับซอยเป็นชิ้นนะครับผม
A few moments later.
ก็จะใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ จากนั้นต้อมจะผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะครับผม เห็นไหมเอ่ย ผัดให้หอมก่อนนะครับ อันนี้ต้อมใช้ทั้งก้านเลยนะครับในการตำพริกกระเทียมนะครับผม เพราะว่าจะมีความหอมของก้านออกมาอีกนะครับ เมนูอาหารป่านะครับ โอเค ครับจากนั้นจะใส่เนื้อที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้แล้วนะครับผม ลงไปผัดเลยนะครับ เติมน้ำนิดหน่อยนะครับผม
2,000 years later.
จากนั้นก็จะปรุงรสเลยนะครับผม ซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลานิดหน่อยนะครับผม น้ำตาลนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ ขอโทษครับ ซอสน้ำมันหอยครับผม แล้วก็จะผัดเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็จะผัดให้แห้งเลยนะครับ ต้องใช้ไฟแรงครับเพื่อน หรือถ้าบางคนไม่ชอบเป็นใบยี่หร่าก็ใช้เป็น ใบกะเพราก็ได้นะครับ เมื่อผัดได้สักพักแล้วนะครับผม ตอนจะใส่ใบยี่หร่าลงไปเลยนะครับเยอะๆเลยนะครับผม เพิ่มความร้อนแรง ให้กับผัดเนื้อของเรานะครับ เห็นไหมครับ แห้งๆที่ต้มว่านะครับผม สายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับเมนูนี้บอกเลย ปิดแก๊สเลยครับเพื่อน สุดยอดมากเลยนะครับ เมนูนี้ เนื้อผัดใบยี่หร่านะครับ หอมๆเลยนะครับ ตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะครับ เสร็จแล้วครับผมเมนู เนื้อผัดใบยี่หร่านะครับร้อนๆเลยนะครับ เห็นไอร้อนไหมครับ สายเนื้อบอกเลยนะครับไม่ควรพลาดครับเมนูนี้ สูตรของนายต้อมเข้าครัวนะครับสามารถนำเอาไปทำตามได้นะครับเพื่อน เนื้อส่วนน่องนะครับนุ่มมากเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube ของนายต้อมเข้าครัวด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ